ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการ รวมการ์ดนะครับผมตามชื่อคลิปเลยนะครับผมซึ่งผมอาจจะขอเปิด คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ รวมการ์ดเกลือเดอะซีรีส์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP แรกเลยนะครับก็ด้วยความที่ก่อนหน้านี้นะครับผมได้มีการรวม มีการตามหา น้องดาร์คเคที่ใช่ไหมครับแล้วมันมีการ์ดเหลือค่อนข้างเยอะมากนะครับผมทีนี้ผมก็เลยเอ๊ะมันเหลือเยอะขนาดนี้แล้วก็มีทองอยู่พอที่จะรวมได้ผมก็เดี๋ยวลองรวมแล้วกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เนี่ยครับถ้าสังเกตนะครับน้องของผมนะครับยังไม่มีอัญมณีนะครับผม ก็เลยแบบเอ๊ะเราจะ ไปลองตามหา น้องผลึก อัญมณีของน้องดูกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้เรามีทั้งหมดกี่คู่นะครับแล้วก็ เราจะรวมทั้งหมดกี่คู่แล้วก็เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับผม โอเค ก็ที่ผมเตรียมมานะครับก็จะมีเป็นตัวของ รวมหาหอกตรงนี้ครับ ตามหาอัญมณีน้องเนี่ยมีอยู่30คู่นะครับแล้วก็ มีรวม A บวกด้วยนะครับอีก5คู่จริงๆก็อยากได้ดาร์ก อันเชยองนะครับ ก็5ใบก็น่าจะยากอยู่แหละเพราะว่าซึ่งจริงๆรวมๆเนี่ยผมก็หมดไปน่าจะประมาณ20กว่าทองแล้วนะ20กว่าล้านทองแล้วนะครับผมก็เลยเอ๊ะ ไหนๆก็ลองรวมให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวของ A ธรรมดาก่อนนะครับ ไปเลย รัวๆไปเลยครับ ไปต่อครับ เอ๊ะใบที่เท่าไหร่ผมไม่ได้นับนะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะไปเรื่อยๆฮะ ไปครับ การเกลือจริงๆนะฮะ ยังครับยัง ขอหน่อย ยากจริงๆ โอ้โห มีรวมด้วย A บวก3ด้วยนะครับเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้ก็มีโอกาสรวมได้นะครับ ถ้าใครยังขาด A บวก3อยู่ ไม่เอา ไม่เอาครับ มีเยอะแล้ว ยังครับ ยังไม่มา โอ้ A บวก3ออกดีนะครับเนี่ยถ้าใครยังไม่ ได้ตัว A บวก3นะครับ มาลองรวมดูผมว่า มีโอกาสปิดอีเวนต์ได้อยู่นะครับ ถ้าขาด A บวก3อยู่นะ ยังอีก ขอสักใบเถิด จะหมดแล้วฮะ ขอใบเดียว ขอใบเดียว โอ้โห จะหมดแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห สองคู่สุดท้ายนะครับ โอ้โห คู่สุดท้ายอะ ยากเลยแหละ โอ้โห เรียบร้อยครับ อดแล้วฮะ อัญมณีน้อง <laughs> น้องดากีที่ของผมไม่ได้แล้วครับเนี่ย โอเค เหลืออีก5คู่นะครับ เดี๋ยวเรารวม ตามหาดาร์กอันเชยองนะครับ ก็หวังว่าจะได้ รางวัลปลอบใจสักนิดนึงนะ ดาร์กเมซาวลีนะฮะ สวิตลูเซีย ไปครับ โอ้โห รัวๆเลยฮะ สวีทลูเซีย แรปเปอร์แจ็คสันนะครับ โอ้ คู่สุดท้ายแล้ว ขอดีๆ เรียบร้อยครับ สวีทลูเซีย แม่ ก็ถือว่ารวมการ์ดเล่นๆไปกันนะ จะได้เห็นความเกลือของการรวมการ์ดของเกมนี้นะครับผมก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ รวมการ์ดเกลือเดอะซีรีส์นะครับผม EP แรกนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe กันไว้ได้นะครับ ผมก็ถ้าชอบมากกว่านั้นก็กดแชร์ไปได้เลยครับผม แล้วก็ จะได้ไม่พลาดนะครับ กับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงในอนาคตนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอจากลาไปด้วยความเกลือที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ